เอาละครับ เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วอ่า สักระยะหนึ่งแล้วทำไงดีล่ะ นะครับมีทรัพย์อยู่ประมาณนึงนะครับแล้วก็ ขายทรัพย์ได้เรื่อยๆตอนนี้ถือว่าอยู่ตัวแล้วนะครับ ทำยังไงดีนะครับเมื่อเรามีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์มีทรัพย์ จำนวนพอสมควรนะครับถือว่าไม่ใช่มือใหม่ต่อไปแล้วถือว่าเป็นมืออาชีพเลยถือว่าเป็นระดับ senior ขึ้นมาแล้วนะครับไม่ใช่ junior basic ไม่ใช่ ไม่ใช่นายหน้ามือใหม่ไม่ใช่นายหน้าทั่วไปคราวนี้เรามี เราเป็นพี่ใหญ่แล้วเราเป็น คนที่เริ่มที่จะมีคนรู้จักแล้วนะครับมีคนรู้จักมีลูกค้ารู้จักแล้วก็เริ่ม ที่จะ มีลูกค้าที่เขา รู้จักเราแล้วเขาเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นในฝีมือเขาก็จะเริ่มแนะนำเพื่อนมาให้ทรัพย์เราก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ หลายคน เมื่อ อยู่ใน ระดับมืออาชีพแล้วเนี่ยนะครับการที่จะโทรหาทรัพย์แบบทั่วๆไป บางครั้งเนี่ยแทบจะไม่ต้องโทรหาเลยทรัพย์มันมาหาเองนะครับทรัพย์มันมาหาเอง แต่แต่บางคนอาจจะต้องยังยังต้องโทรอยู่นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไร ก็อาจจะหลาย เหตุการณ์ด้วยกันอาจจะหลายสาเหตุด้วยกันอาจจะเป็นเพราะ แม้กระทั่งเราไม่ใช่มือใหม่ก็จริงแต่ชื่อเสียงของเรายังไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงวงกว้างนักนะครับในวงการ นัก นะครับเพราะนั้น วันนี้เราจึงต้องมาเริ่มสร้างชื่อเสียงกันนะครับด้วยการสร้าง โปรไฟล์สร้างพอร์ตนะครับสร้างพอร์ต สร้างยังไงนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับสร้างเว็บไซต์ไม่ต้องไปเรียนเขียนเว็บอะไรเลยใช้เว็บไซต์สำเร็จรูปก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นเว็บ ที่สังกัดอยู่ใน Blogspot นะครับหรือ Word WordPress ก็ได้นะครับ หรือพวกบล็อกพวกนั้นก็ได้นะครับ สร้างขึ้นมานะครับเอาอสังหาริมทรัพย์เอาทรัพย์ของเราทั้งหมดลงเข้าไปในบล็อกพวกนั้นนะครับบล็อกพวกนั้นหรือบางคนอาจจะสร้างแฟนเพจของตัวเองแล้วก็เอาทรัพย์ของเราเนี่ยไปลงในนั้นนะครับ ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับเป็นการสร้างช่องทางนะครับเป็นการสร้างช่อง เอ่อ ช่องทางในการติดต่อเราทางหนึ่ง เป็นการสร้างช่องทางที่ เป็นมาตรฐานนะครับและเป็นมืออาชีพ การมี เว็บไซต์การมีแฟนเพจนะครับเป็นมืออาชีพคนจะได้ติดต่อได้นะครับ พูดง่ายๆถ้าเกิดพูดเหมือนผีก็คือผี มีที่สิงนะมีที่สิงสถิตอย่างเป็นหลักเป็นแหล่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปพอร์ตอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการสร้าง พอร์ตนะครับที่ ลูกค้าสามารถเห็นได้นะครับ ข้อดียังไงนะครับถ้าพูดถึงข้อดีนะครับเมื่อลูกค้า search เจอไม่ว่าจะทาง keyword หรือทางอะไรก็แล้วแต่หรือไปพบเห็น ก็แล้วแต่ ลูกค้า จะเห็นทรัพย์ทั้งหมดนะครับลูกค้าในที่นี้คือผู้ฝากขายก็จะเห็นทรัพย์ทั้งหมด ที่เรา ทำทำการตลาดอยู่ที่เราขายอยู่เนี่ย ลูกค้าก็จะ ประเมินได้คร่าวๆว่าเออ นายหน้าคนนี้มีทรัพย์เยอะแสดงว่าเขามืออาชีพเขา เป็นคนที่มีดีอ่ะมีดีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับคนถึงเอาทรัพย์มาฝากขายให้นายหน้าคนนี้ทำการตลาดเยอะขนาดนี้เพราะนั้น มันจะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ว่าฝากขายกับนายหน้าคนนี้แหละนะครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการซื้อขายนะครับบางครั้งเนี่ยเขา search มาจาก Google ก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็น อาจจะเคยติดตามผลงานนะครับแฟนเพจของนายหน้าคนนี้หรือเว็บไซต์ของนายหน้าคนนี้ดูบ้านมานานนะครับเวลาตัดสินใจซื้อบ้านเขาก็จะมาเลือก บ้านในนายหน้าคนนี้อยู่เพราะว่า นายหน้าคนนี้ เห็นอยู่ในวงการนี้บ่อยครั้งนะครับจาก ผลงานที่เห็นนะครับเขาก็จะมาเลือกดูมันก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะเข้ามาในช่องทาง ทางเว็บไซต์นี้หรือทางแฟนเพจอะไรก็ตามก็ดีนะครับ โอเคเห็นไหมมันเป็นข้อดีนะครับเมื่อเรามีทรัพย์ประมาณนึงมีไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมือใหม่ในวงการนี้ละ มีเป็นมืออาชีพอยู่ในระดับ ที่ โอเคก็อาจจะต้องสร้างพอร์ตตัวเองนะครับ พอร์ตไม่จำเป็นต้องเป็นเว็บไซต์อย่างที่บอกอาจจะเป็นบล็อกก็ได้บล็อกทั่วไปนะครับสร้างบล็อกขึ้นมาแล้วก็เอาผลงานไปลง สร้างแฟนเพจอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง Facebook ส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะ สร้างไปเลย Facebook ของ ส่วนตัวของตัวเองนะครับสร้างไปเลยเป็น เพจเฉพาะเอาไว้ ลงเกี่ยวกับ พูดคุยเกี่ยวกับอสังหานะครับพูดคุยเกี่ยวกับบ้านหลังนู้นหลังนี้หรือ หรือจะเป็นการรีวิวบ้านที่ตัวเองไปรับทรัพย์มาอะไรแบบนี้นะครับสามารถทำได้เลยเป็นโปรไฟล์เป็น พอร์ตของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะ ผมว่าเป็นในแง่ดีนะถ้ามีเวลาก็ทำก็ดีนะครับ มันส่งผลในอนาคตด้วยมันส่งผลถึงความยั่งยืนในอนาคต แต่ถ้า บางคนเนี่ยสังกัดอยู่ใน เครือนายหน้าเนี่ย สังกัดอยู่ในบริษัทนายหน้าอะไรก็ตามที่เขาอาจจะมีระบบนะครับอาจจะมีระบบ โปรไฟล์พวกนี้มีระบบพวกนี้อยู่เนี่ย อันนี้ก็จะช่วยได้ง่ายขึ้นในการ สร้างฐานเสียงสร้างชื่อเสียงนะครับในวงการนี้นะครับโอเค ฝากไว้ครับ